นี่คือแหนแดงที่ผมเลี้ยงไว้ พันธุ์ไมโครฟิลลานะครับ ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแหนแดงไว้สำหรับไว้ถ้าให้เป็นอาหารปลา แล้วก็ให้เป็นเวลาไปขยายในไฮ่นานะครับ ในแปลงนาของเฮา พามาเบิ่งแหนแดงในแปลงนานะครับ ที่ผมปล่อยไว้ หลังจากผมหยอดแล้วนะครับ มันมีน้ำ ผมก็มาปล่อยไว้ในไฮ่นาของผม ตอนนี้ขยายไปเต็มแล้วครับ เต็มนาแล้ว ข้อดีของแหนแดงก็คือเพิ่นเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับ หนึ่งล่ะเพิ่นมีหน้าที่คุมหญ้า สองก็มีหน้าที่ตรึงไนโตรเจนในอากาศมาไว้ในตัวเจ้าของ แล้วเวลานั้นก็ปล่อยไปให้กับพืชกับต้นข้าวของเฮานะครับ สามก็เป็นอาหารให้ปลากินพืช นี่คือคุณสมบัติของแหนแดง ไผสนใจ ไผอยากได้ก็มาเอาเด้อครับนี่ อยู่นาผมนี่ล่ะ อยู่สวนนำฮอย มีหลายครับ ขอบคุณครับ